เอา heavy จะชาร์จมาอย่างนั้นเราจะเสริมอย่างนั้นไม่มีทางผมเราคอย cover อยู่แล้วก็เรา kill ไปได้นั่นเองครับผมตอนนี้อืมครับผมซัดไปเน้นๆหนึ่งเมตรนะสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด damage เม็ดที่สองกำลังมาครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าครับผมแล้วก็เม็ดที่สามกำลังตามมาแล้วสองร้อยเก้าสิบเป็น kill ของเราไปนั่นเอาหันตัวแทงกด fast reload แล้วไปครับผมนัดที่สองครับแปดร้อยห้าสิบสามนะห้าโมงคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม World of Tank Blitz ซีซั่นห้านั่นเองนะฮะคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวรถถัง FV สี่ศูนย์ศูนย์ห้า ยานพิฆาตรถถัง tier สิบของประเทศอังกฤษฮะส่วนลายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็เป็นลายในตำนานนะนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อนั่นเองก็มันราคาเต็มนะถ้าเราจะซื้อนะแต่ว่าทองผมยิ่งมีน้อยอยู่ด้วยนะรอมันลดราคาก่อนแล้วกันค่อยซื้ออ่าที่จริงแล้วผมว่าจะตั้งใจตั้งใจตั้งใจจริงๆจะลงคลิปวันอาทิตย์ใช่ไหมล่ะแต่เผอิญว่าร่างกายมันไม่ไหวจริงๆฮะ energy ก็หมดนะครับผมซึ่งถ้าผมถ่ายฝืนถ่ายตอนนั้นคือคลิปมันก็จะดูง่วงๆเงมๆสลึมสลือสักหน่อยผมก็เลยเออไม่ได้ว่ะเราต้องเลื่อนไปวันจันทร์แล้วกันเออเลื่อนไปหน่อย late หน่อยก็ยังดีฮะผมเราเน้นคุณภาพแล้วกันนะฮะซึ่งวันนี้ก็ energy มาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยทีเดียวเชียวผมจะเรียกพี่เขาสั้นๆว่าพี่ เอฟ ห้า แล้วกันมันตรงไหนวะเนี่ย เอฟ วี สี่ ไหมหรือว่าจะเรียกศูนย์ห้าเรียกว่า พี เอฟ แล้วกันง่ายดี พี เอฟ นะฮะความทนทานอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ก่อนด้านหน้า สิบสี่ ฮะด้านข้าง สิบสี่ ด้านหลังก็ สิบสี่ ตัวถัง เจ็ดสิบหก ด้านข้าง ห้าสิบเอ็ด ด้านหลัง สี่สิบ ฮะเรียกได้ว่าก่อนนี่บางเฉียบเลยนะระยะการมองเห็นอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เมตรชนิดปืนที่ติดตั้งเป็นปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มิลลิเมตรระยะเวลาในการเล็งอยู่ที่ สามจุดหก วิ ดี พี เอ็ม อยู่ที่ สามพันสองร้อยแปดสิบ ระยะเวลาในการบรรจุซองกระสุนใหม่อยู่ที่ ยี่สิบสอง วิเวลาบรรจุกระสุนต่อนัดอยู่ที่ สองจุดห้า วิในแมกกาซีนมีสี่นัดฮะมุมยกอยู่ที่แปดฮะมุมกดอยู่ที่สิบกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้าความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนถอยหลังอยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงอัตราการหมุนตัวถังอยู่ที่ สี่สิบ องศาต่อวิในส่วนของลายพรางนะฮะมันลอลิงไม่ใช่รอเรือเว้ยเออลายพรางนะก็จะเป็นลายภาพลวงตานั่นเองผมก็เป็นลายหลอกตานะไม่รู้ว่าจะลวงตาหรือว่าทำให้ตาผ้ามัว <laughs> ลายตาซะมากกว่านะ <laughs> ในส่วนยุทธปัจจัยก็ตามนี้เลยนะผมก็เพิ่มเติมมาก็คือเป็นบรรจุแมกกาซีนเร็วขึ้นนั่นเองนะครับก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะปกติจะอยู่ที่ สองจุดห้า ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะอยู่ที่จาก สองจุดห้า ก็จะเหลือเป็น หนึ่งจุดเจ็ด เท่านั้นต่อนัดนะครับผม หนึ่งจุดเจ็ดห้าคูณสามเข้าไปครับผมเพราะว่าเราต้องโหลดสามครั้งเรามีกระสุนอยู่สี่ครั้งเราจะใช้เวลาห้าวิในการยิงหมดแม็กนั่นเองครับผมถ้าเป็น สองจุดห้า คูณสามเข้าไปก็จะเป็น เจ็ดจุดห้า นั่นเองก็ประหยัดไปสองวิเลยทีเดียวเชียวนะฮะก็เรียกได้ว่าต้องใช้ในยามฉุกเฉินจริงๆแบบหน้าสิวหน้าขวานอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมก็อยากได้ตัวนี้ได้อยากได้ตัวนี้ด้วยนะผมแต่ว่าก็อย่างว่าแหละเนาะมันแพงนะฮะเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะผมใครจะเอามาแบบเต็มคาราเบลก็ได้ก็แล้วแต่ แล้วแต่เลยนะถ้าคุณเป็นลูกสุลต่านก็จัดเต็มฮะเต็มที่เลยครับผมในส่วนของยุทธภัณฑ์ก็ตามนี้เลยนะผมซึ่งเขามีซับแรงระเบิดก็เอามาเลยนะเพราะว่าเกาะเราบางอยู่แล้วนะผมมีตัวนี้ก็อุ่นใจขึ้นมานิดนึงนะแบบเราก็จะได้มีจุดยืนของเราบ้างอะไรประมาณนี้นะในส่วนของกระสุนก็เจ็ดสิบสอง สี่ แล้วก็สิบสองฮะในส่วนอุปกรณ์การรบนะครับผมผมไปเน้นที่เจาะเกราะนั่นเองครับผมเพราะว่าเจาะเกราะของเขาน้อยมากๆแต่ว่าที่ผมเอาเจาะเกราะมาผมไปเน้นที่กระสุนหีนั่นเองครับผมให้เจาะเกราะมันเพิ่มขึ้นมาสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะฮะเวลาเราเจอ medium tank light tank ก็สี่เม็ดก็อัดฮีไปเลยเหนาะไปเลยฮะบอกเลยว่ามีจุกแน่นอนเผลอๆก็อาจจะเดี้ยงได้ภายใน combo เดียวนะฮะสำหรับคันที่เกราะบางแล้วก็ไม่มีซับพีแล้วก็เลือดน้อยอะนะในส่วนความแข็งแกร่งผมก็ไปเน้นที่เลือดนะครับผมเพราะว่าเกราะเราบางอยู่แล้วใส่นี่มาก็ยังไงก็ไม่คุ้มอยู่แล้วนะฮะเราก็ไปเน้นที่เลือดแล้วกันเออถึกๆหน่อยส่วนตัวนี้ผมก็เอามาเพื่อความเสถียรในการยิงนั่นเองครับผมเพราะว่าเรามีป้อมปืนอยู่แล้วหันได้เก้าสิบองศานะครับผมไม่ใช่หันได้รอบรอบตัวนะมันหันได้แค่เก้าสิบองศาเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็เลยเอาตัวนี้มาเพื่อให้ปืนมันนิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะพี่ฮะพี่ฮะพี่เห็นยังฮะอ่ามีกิจกรรมซีดีอาร์ missile มาแล้วนะพี่ก็ได้ได้ว่าผมเห็นแล้วนะผมแต่ว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปดองนะ <laughs> เออซึ่งผมก็ มันเป้าหมายมันไม่ชัดเจนผมก็คงจะไปด้านล่างนะเพราะว่าผมมีแล้วไง <laughs> เออมีแล้วจะเอามาทำไมอีกนะผมเปลี่ยนเป็นทองผมก็จะว่าไปอย่างนะฮะ แล้วก็ผมก็ไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่ามันเล่นง่ายมากเลยครับผมเล่น tier สี่ tier สี่หรือ tier หกวะเนี่ยอ่า tier หกนะฮะ tier หกถึง tier สิบครับผมก็คือคุณเล่นชนะนั่นเองนะก็ในการลดปกติหรือว่าจัดอันดับนั่นเองก็จะได้ในรูปแบบอ่า missile มานั่นเองครับผมสำหรับไอโหมดปกติก็น่าจะได้สองครับผมในการโหมดจัดอันดับน่าจะได้สามเม็ดนะฮะย้ำนะครับผมว่าต้องชนะด้วยในเกมนั้นตอนนี้ clan เราก็ยังไม่เต็มนะครับผมก็เรียกได้ว่ายังขาดอยู่ อ่าอีกแปดตำแหน่งนะฮะเก้าอี้ว่างยังมีอยู่แปดที่นั่นเองนะผมแต่ว่าหนึ่งในนี้น่าจะมีคนที่โดนแบนอยู่นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเช็ครายชื่อก่อนนั่นเองซึ่งวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นั่นเองครับผมผมก็ยังรับอยู่นั่นเองนะผมอ่าโอเคฮะตอนนี้เราได้คัดคนที่ยังติดแบนอยู่ออกไปแล้วนะตอนนี้มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนโอเค รับฮะรับให้หมดเลยตอนนี้ก็ยังว่างอยู่อีกสามคนครับผมสามตำแหน่งนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงก็อีกหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะรีแล้วนะผมก็ทุกคนก็น่าจะได้รางวัลของรางวัล clan ไปนั่นเองผมซึ่งของรางวัล clan ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นตัวนี้นะแต่ว่ามันได้เหรียญตัวนี้ด้วยไงเออเหรียญกิจกรรมด้วยนั่นเองนะผมอีกห้าสิบเจ็ดนาทีนะก็จะได้กันแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ทำภารกิจครบเจ็ดภารกิจแล้วก็ทำแต้มถึงสามสิบห้าแต้มนั่นเองครับผมก็รอรับของรางวัลกันได้เลยนะฮะก่อนอื่นเลยนะผมเราก็ต้องขอขอบคุณสมาชิก All Member ของเราหนึ่งท่านด้วยนะครับผมหากใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนค่ามอมม่าข้าวกระปากระป๋องก็กดสมัครสมาชิก All Member ได้เลยนะครับผมจะเป็นการขอบคุณมากเลยนะฮะสิบบาทยี่สิบบาทนะหรือว่าใครจะเข้าขั้น Advance กว่านั้นก็คือ YouTube มีระบบ Super Thanks แล้วนั่นเองนะครับผมเป็นการใส่ข้อความมาจะเป็นเป็นการให้ทิปแล้วก็ใส่ข้อความสั้นๆมาจะเป็นคำคมอะไรต่างๆหรือว่าเป็น คุมกุตุตัวนี้หรือว่าอยากจะให้ผมรีวิวคันนั้นคันนี้ให้ก็ส่งมาได้เลยนะครับผมก็เรียกว่าจะเป็นเจาะจงเป็นพิเศษเลยนั่นเองนะครับหากใครแบบฟรีแบบฟรีจริงๆก็ไม่เป็นไรครับผมให้คุณผู้ชมได้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้ผมด้วยนะครับผมส่วนใครที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะผมเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามามันจะได้แจ้งเตือนคุณผู้ชมนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกัน เกมแรกนะครับผมเราอยู่กันใน map Castile นั่นเองครับผมฝั่งเรามี Heavy คันเดียวฮะ light tank คันเดียว medium สองแล้วก็ ที ดี อีกสามนั่นเองครับผมฝั่งนั้นมี Heavy สองคัน medium สองคันแล้วก็ ที ดี อีกสามคันนั่นเองครับผมไม่มี light tank นั่นเองนะฮะแล้วก็ตอนนี้เรามาเล่น line C นะครับผมในจุดอ่าซุ่มยิงของ ที ดี ฝั่งนี้นะครับผมเห็นได้ว่ามีใครโผล่มาหรือเปล่าเราพยายามที่จะเล็งตรงนี้นะฮะเผื่อที่ว่าอ้าวเจอแล้วครับผมเพื่อเรา spot Heavy หนึ่งคันแล้วก็อ่า medium อ้าวอย่างนี้เจอ ที ดี ก็หามุมยิงเลยนะครับผมเรียกได้ว่าด้านข้างซัดไปในในนั้นหนึ่งเม็ดฮะสามร้อยแปดสิบหกครับผมแม่ได้แค่เม็ดเดียวเท่านั้นนะผมเรากดโหลดเลยนะครับผมเพราะว่าเรา magazine เราโหลดนานนั่นเองนะฮะแล้วก็เขาถอยยาวสักขนาดนั้นก็น่าจะไม่มีโอกาสได้ยิงอีกแล้วนะครับผมเออแล้วก็โหลดกันยาวๆไปเลยทีเดียวเชียวนะฮะตอนนี้ก็รักษาตำแหน่งกันไว้ก่อนนะผมมันช่วงต้นเกมอยู่นั่นเองครับผมอ้าวแต่รู้สึกว่าลีโอพาร์คนายจะเข้ามาลึกจนเกินไปหรือเปล่าเราจะโหลดเสร็จแล้วนะครับผมซัดไปเน้นๆหนึ่งเมตรนะสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด damage เม็ดที่สองกำลังมาฮะสามร้อยเจ็ดสิบห้าครับผมแล้วก็เม็ดที่สามกำลังตามมาแล้วสองร้อยเก้าสิบเป็น kill ของเราไปได้นะครับผม combo กับเพื่อนนะเป็น first blood ด้วยนะฮะเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราก็ยิงไปหมดแล้วนะผมเหลือแค่รอ reload นั่นเองอ้าวแต่รู้สึกว่าที่หนึ่งศูนย์ อี ห้าผมชาร์จเข้ามาลึกจนเกินไปหรือเปล่าผมรู้สึกว่าเขาจะมาเล่นตรงอ่าเนินตรงฐาน บี นั่นเองนะเพราะว่าตรงนั้นมันจะได้เปรียบตรงที่เพื่อนเรา Heavy ก็จะเสียเปรียบโดนยิงฟรีนั่นเองนะผมยังไงเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะฮะนั่นไงครับผมชัดเจนเลยครับผมว่า ไอ เอส เจ็ด เราก็ก็เรียกได้ว่าลำบากอยู่พอตัวนะเอ้าโฮลี่มาสักขนาดนี้ก็โฟกัสนะผมโฟกัสอย่างนิ่งไว้ก่อนนะกด ตอนนี้เรากดเร่งโหลดเร็วนะผมซัดไปในนี้สองมันนัดแล้วฮะนัดที่สามหนึ่งพันเจ็ดหน่วยครับผม combo กับเพื่อนด้วยนัดที่สี่ ยังจะรอดด้วยผมอะไร แม่นายนี่ดวงดีเหลือเกินนะสำหรับโฮลี่นะครับผมแม่เลือดเหลือแค่หน่วยเดียวเท่านั้นแล้วนัดสุดท้ายเราดันพลาดนะผมเออยิงมาสามนัดนี่ไม่พลาดนะผมมานัดมาพลาดนัดสุดท้ายนะไม่รู้ว่าเขาพุ่มดวงมาหรือเปล่านะผมแต่ว่าดวงเราไม่ไม่ไม่อยู่กับเราเลยนะในนัดสุดท้ายแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมแต่รู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนเราในฝั่งไลเอน่าจะไม่ไหวนะผมเพราะว่าเอ็มเอเข้าไปลึกจนเกินไปนะจาก minimap นั่นเองนะครับแล้วก็เสร็จที่หกสองไปนั่นเองตอนนี้เราบอกให้เพื่อนรักษาไม่ใช่เพื่อนเรานะที่เล่น อี ซี อยู่บอกให้รักษาตำแหน่งเอาไว้นั่นเองครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะฮะยังไงซะแต้มเราก็ได้เปรียบอยู่นะผมแล้วก็จำนวนเราเหลือเยอะกว่าอ้าวมาลึกสักขนาดนี้ซัดไป แต่ยิงไม่เข้าทำ damage ไม่ได้เลยนะฮะรู้สึกว่ายังไงเอ่ยโอ้โหมุมกดเราน้อยด้วยนะผมไม่ใช่ดิมุมยกนะฮะโอ้โหไม่ได้เลยครับผมงั้นเราต้องประชิดประชิดเลยครับผมประชิดเลยเพื่อที่แค่เพื่อที่ให้เขายิงเราไม่ได้เพราะว่ามุมกดเขาก็น้อยเหมือนกันนะฮะเอาดิต่างคนต่างมุมกดบางอีกคันหนึ่งมุมกดน้อยฮะอีกคนหนึ่งมุมยกน้อย อืมเรียกได้ว่าก็โหลดเลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เราพยายามที่จะดูเชิงไว้ก่อนเพราะว่าฝั่งนั้นมี ที ดี อยู่แต่รู้สึกว่าถ้าอยู่ด้านบนเรายิงไม่ได้ สังเกตแล้วผมว่าน่าจะไปชาร์จ ที ดี นะผม ที ดี ฝั่งนั้นนั่นเองตอนนี้ฝั่งเขาเหลือแค่สองคันเท่านั้นก็คือ medium ที่อยู่ด้านบนแล้วก็ ที ดี คันหนึ่งนั่นเองนะผมตอนนี้เรารอโหลดอยู่นะฮะตอนนี้อีกสองวิเราก็จะโหลดเสร็จแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคฮะพร้อมฮะพร้อมที่จะชาร์จอ่าเอ้า ที ดี ฝั่งนู้นโอ้โหวิ่งไปสนูนแล้วฮะสำหรับมิลิโทโรฝั่งนั้นนะผมตอนนี้เราก็ต้องชาร์จเลยแล้วฮะเป้าหมายเราชัดเจนอยู่แล้วผมว่าจะไปสังหารเขานั่นเองครับผมเพราะว่า medium tank ก็ไม่น่าห่วงนะเพราะว่าเพื่อนเราก็จัดการไปได้แล้วนั่นเองนะครับตอนนี้เพื่อนเราโอ้โหเลือดมันล่อมมันล่อมากเพื่อนเราจะรอดไหมครับนี่รู้สึกว่ามิลิโทโรจะเล็งเพื่อนเราเอายิงพลาดครับผมเอามาสักขนาดนี้โอเคฮะเรียบร้อยครับเป็นคิวของเราไปช่วยเพื่อนไว้ได้ทันนั่นเอง เกมที่สองฮะเราอยู่กันใน map กำปั้นนั่นเองผมฝั่งเรามี heavy คันเดียวครับผม light tank หนึ่งคัน แล้วก็ medium สองคัน ที ดี เอ้ยไม่ใช่ light tank มีสองคันนี่ฮะเออ light tank มีสองคันนะฮะ ที ดี สองแล้วก็ไอ้ medium สองคันครับผมฝั่งนั้นมี heavy สองคันครับผม light tank สองคัน medium หนึ่งคันแล้วก็ ที ดี อีกสองคันนั่นเองครับผมตอนนี้เราพยายามที่จะมา cap line C ครับผมแต่ว่าฝั่งนั้น cap line D แต่ว่าโดนเพื่อนเราซัดไปครับผมเออโดนคุมกำเนิดไปก่อนนั่นเองครับผมมีใครมาอีกหรือเปล่าฮะรู้สึกว่าเราน่าจะได้เปรียบแล้วเรื่องแต้มนั่นเองนะผมเพราะว่าตอนนี้เราน่าจะ cap ได้ก่อนนั่นเองนะครับจริงๆแล้วหน้าที่ตรงนี้น่าจะเป็นของ Heavy นะแต่ว่า Heavy เรามีคันเดียวก็แล้วก็เข้าไปแนวหน้าแล้วนั่นเองก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราความเร็วเราได้อยู่นะเราเราทำหน้าที่ตรงนี้แทนไปก่อนนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่า ไหวพริบนะฮะผมเออบางคันก็อาจจะเป็น Heavy อย่าง Heavy ถึง Medium อะไรอย่างนี้เออบางทีเราจะไปแนวหน้าไม่ได้นะผมเพราะว่าเราอาจจะมีอยู่กันแค่คันเดียวแต่ศัตรู Heavy สองคันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไปแนวหน้าไปบุกแบบตรงๆเลยมันก็ไม่ได้นะครับผมเสียเปรียบนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ใช้ไหวพริบบ้างอ่านเกมบ้างอะไรประมาณนี้นั่นเองครับผมอืมแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้ อีร้อยมุมยิงได้จะอืมน่าเสียดายฮะไม่ได้สองแก้ตัวได้ไปไม่ได้ฮะผมเราแก้ตัวไม่ได้เลยนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าฝั่งเราน่าจะได้เปรียบอยู่ในฝั่งของลายไอ้ medium tank light tank นั่นเองผมเพราะว่าฝั่งเราเก็บไปสองคันแล้วนั่นเองผม อ่าตอนนี้ฝั่งเราก็ยังนิ่งอยู่ อีร้อยฝั่งนั้นคือกัดเราไม่ปล่อยเลยฮะกะให้เราออกไปแล้วก็จะยิงเลยฮะเล็งรอเลยว่างั้นเถอะยังไงก็เราก็ไม่ออกไปนะเพราะว่าเราติดโหลดอยู่นั่นเองนะครับผมตอนนี้ อีร้อยรู้สึกว่าเขาจะชาร์จ อีร้อยของเรานั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็เราไปหามุมยิงให้ได้นั่นเองครับผมยังไงเราก็ไม่พลาดแน่นอนเอาหันตัวให้กด fast reload แล้วไปครับผมนัดที่สองครับแปดร้อยห้าสิบสามนัดที่สามได้หรือไม่ฮะ มุมอับครับผมยิงไม่ได้นะฮะได้แค่สองเมตรเท่านั้นโอเคไม่เป็นไรเรามาเปลี่ยนเป็นเป้าหมายไทยห้าสิบเจ็ดเอาไม่พลาดอย่างพลาดเอามาโผล่นะสามร้อยหกสิบแปดท่านเน้นๆไป แต่นี้ก็โหลดยาวๆครับแต่ว่าก็น่าจะรู้ผลแล้วแหละเกมนี้อ้าวอ้าวเฮ้ยเพื่อนอะไรครับเนี่ยเพื่อนเรา อะไรครับน่าจะตกเนินเขานะครับผมแล้วก็น้ำลายเอาซะผมสำลักเลยทีเดียวเชียวนะ โอ้โหแม่ เกมที่สามพาเราอยู่กันใน map มารินอฟกานะผมไม่รู้ว่าอ่านออกสำเนียงถูกหรือเปล่านะฮะเป็น map ฤดูหนาวนั่นเองครับผมฝั่งเรามี heavy อยู่หนึ่งคันนะผม medium สามคันแล้วก็ ที ดี อีกสามคันนะฮะฝั่งนั้นมี heavy สองคัน medium สองคันแต่ว่า ที ดี มีสามคันทีเดียวเชียวนะครับผมอ้าว medium มาสักขนาดนี้โปโต้หกห้าครับไม่ทันนะครับผมเรียกได้ว่าแหม่เราอุตส่าห์มาตั้งตาตั้งตารอนะผมแต่ว่าเขาไปก่อนนั่นเองครับผมแหมที่แรกเรากะว่าจะสุ่มยิงไปซะแล้วนะฮะแต่ว่าโดนก่อนแล้วก็ท้อถอยไปก่อนนั่นเองครับผมโอเคงั้นเราก็เก็บกระสุนเอาไว้ก่อนนะครับผมตอนนี้เพื่อนเราพยายามที่จะ cap line B นะฮะเราก็มาคอย cover นั่นเองครับผมโอเคฮะตอนนี้เราได้เปรียบเรื่องแต้มแล้วนะครับผมรู้สึกว่าเพื่อนเราก็น่าจะโดนทั้งหน้าทั้งหลังนั่นเองผมแต่รู้สึกว่าเพื่อนเราน่าจะโดนอ่า วี เค ซัดเข้าไปไม่เข้านะผมน่าจะพลาดเพื่อนเรานี่คือโดนไอ้คอนเซปต์นะผมซัดเข้าไปแต่ก็ยิงไม่เข้านั่นเองนะครับตอนนี้ผมพยายามที่จะหามุมยิงนะผมให้เพื่อนเราเล่นตรงนั้นไปนะผมพยายามที่จะฉีกออกมาหามุมยิงยิงอ่าคอนเซปต์นั่นเองครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าเพื่อนอ้าวเรียบร้อยครับผมเพื่อนเราเสร็จกิลลี่เป็น first blood ของกิลลี่ฝั่งนั้นไปเอ้า แลกกันไปฮะแต่รู้สึกว่าเรา damage จะเยอะกว่านะผมแต่เลือดเราเหลือน้อยกว่านะผมเพราะว่าเราเป็น ที ดีนั่นเองนะแล้วก็เขาเป็น heavy ด้วยนะครับผมเลือดเขาจะเหลือเยอะกว่านั่นเองผมตอนนี้เรากดโหลดเลยนะดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะยาวครับผมเออต่างคนต่างฝ่ายต่างดูเชิงดูสถานการณ์นะผมแต่ว่ารู้สึกว่าฝั่งนั้นจะได้เปรียบเรื่องที่จำนวนแต้มเขาแต้มนำขึ้นมาแล้วนั่นเองผมก็เราดูกันต่อไปนะว่าเราจะอืมเราโดน spot จากคอนเซปต์ฮะโอเคหลบมุมเลยครับผมเพราะว่าเราโหลดยังไม่เสร็จครับผมแต่รู้สึกว่าตอนนี้ วี เค พยายามที่จะ cap line B ฮะโอ้มุมยิงเราไม่ได้เลยผมเราจะสวนไม่ได้เลยฮะแต่รู้สึกว่ากิลลี่ฝั่งนั้นคือโดนเพื่อนเราซัดเข้าไปนี่คือจุกนะฮะเรียกได้ว่าจุกเอ้ามาอย่างนี้คือ หันข้างพอดีฮะแม่น่าเสียดายเหลือเกินนะผมมุมเมื่อกี้นะผมเขาน่าจะชาร์จเพื่อนเรานะแต่ว่าไอ้เขาก็ระวังเราเหมือนกันนะผม <laughs> เอาแต่โดนเพื่อนเราสอนสวนไปอะมาสอนมาสารอะไร ลิ้นพันกันหมดแล้วนะครับผมมีการยิงโต้กลับนะผมแต่ว่ายิงเพื่อนเราจากฝั่ง line A นะผมรู้สึกว่าตอนนี้เราจะเสียเปรียบเรื่องแต้มแล้วนะผมตอนนี้แต้มเขานำรัวๆเลยนะเพราะว่าเขามี passive อ่า point นะสองฐานเลยทีเดียวเอ้าอยากลองอย่างนั้นล่ะอยากแลกอีกเป็นหนึ่งได้หรือไม่ฮะได้อยู่ฮะได้ที่ว่าคือเพื่อนเราช่วยยิงให้นั่นเองโอเคฮะเรากดโหลดเลยแล้วกันนะผมถ้าเกิดโดนชาร์จมาเราก็จะได้ ช่วยเพื่อนได้ทันนั่นเองเพราะว่าตอนนี้เลือดเราก็เหลือแค่ครึ่งเดียวนะฮะยังไงเอ่ยจะไปออกันอยู่ที่ line B หรือเปล่าฮะรู้สึกว่าฝั่งนั้นก็จะเหลือเยอะสุดๆแหมรู้สึกว่าเกมนี้นี่จะ ตึงๆฮะตึงเปรี้ยเลยนะผมกล้ามเนื้อนี่เก่งไปหมดแล้วนะโดนเพื่อนเราซัดไปฮะหกร้อยสิบสามฮะ อ้าวมาสักอ้าว กระสุนหายไปไหนครับผมอีกเม็ดหนึ่งได้หรือไม่ครับผมไม่ได้แต่คันนี้ก็ได้ครับผม บี เค เขายิงมาห้าร้อยครับผมเอ้าอีกเม็ดหนึ่งได้อ้าวเรียบร้อยฮะเสร็จเพื่อนเราไปนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าโดนทั้งหน้าทั้งข้างเลยนะผมสำหรับ วี เค ฝั่งนั้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ยังตึงอยู่ครับผมเออถึงแต้มโอ้โหตอนนี้แต้มเขานำโด่งสุดๆยังไงเราก็ต้องชาร์จแล้วนะผมอีกแค่ สองร้อยแต้มเท่านั้นเขาก็จะชนะแล้วนั่นเองนะผมเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วฮะตอนนี้เราอยากจะชาร์จอยู่นะแต่ว่าเลือดเราเหลือไม่ถึงครึ่งเลยนะผมแต่ว่าเพื่อนเรายังเลือดเต็มหลอดอยู่นั่นเองนะครับผมต้องทำอะไรสักอย่างเราต้องคิวหรือว่าอะไรสักอย่างก็ได้ครับผมตอนนี้เราคิวไปแล้วฮะตอนนี้เหลือสี่ต่อสี่แต่ว่าแต้มเรายังโอ้โห โอกาสชนะน้อยมากครับผมลุ้นฮะต้องลุ้นแล้วครับผมแต่ว่าตอนนี้คือเพื่อเราที่จะพยายาม cap line B แต่ว่าโดนสกัดกั้นโดย medium tank นั่นเองเอา heavy จะชาร์จมาอย่างนั้นเราจะเสริมอย่างนั้นไม่มีทางผมเราคอย cover อยู่แล้วก็เรา kill ไปได้นั่นเองครับผมตอนนี้ลุ้นลุ้นจนเยี่ยวแตกแล้วเยี่ยวจะแตกแล้วอีกแค่หนึ่งร้อยแต้มเท่านั้นเขาก็จะชนะแล้วครับผมแต่รู้สึกว่าเอาถ้าเรา kill medium ได้แต้มเขาก็จะลดนั่นเองครับผมยังไงเอ่ยยังไงได้หรือเปล่าฮะเอ้ยแต่ว่าฝั่งเราห้ามมีใครตายก่อนนะจังหวะนี้คือฝั่งนั้นต้องตายก่อนนั่นเองครับผมเอาเรามุมยิงได้คะแนนสี่ร้อยยี่สิบผมอีกเม็ดหนึ่งโอเคเพื่อเราคิวไปได้โอเคแต้มตอนนี้เรากลับมาเก้าร้อยอ้าวคิวมายังไงครับผมยังไงเอ่ยอีกเม็ดหนึ่งมาหรือไม่ครับผมเลือดเหลือแค่สี่สิบหกเท่านั้นนะฮะโอเค โอเคฮะเรียบร้อยฮะคิวเสร็จไปแล้วนะแต่แต่ว่าตอนนี้คือมันมันกดดันเกินไปครับผมโอเค น่าจะรู้ผลแล้วนะเพราะว่า ฝั่งนั้นเหลือคันเดียวแล้วก็แต้มเขาหยุดชนะกันแล้วนะผมแล้วก็แต้มเรากลับมานำได้เรียกได้ว่าเผ็ดสุดๆเลยฮะเกมนี้อ่ะเผ็ดยังไงอย่างนั้นหรอก็พลิกไง <laughs> เล่นอะไรไม่ดูเกมดูสถานการณ์เลยอ่าเรียบร้อยครับเป็นฝั่งเราที่ชนะไปนั่นเองนะครับ